สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ คณะอาจารย์จากสถาบันการศึกษา ผู้บริหารบริษัททัวร์ ผู้บริหารแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท มายคันทรีคลาสรูม ดอท คอม สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติในวันนี้ทุกท่านค่ะ เข้าสู่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้นอกห้องเรียน ในพื้นที่ในพื้นที่ชุมชนของโครงการ Thailand Village Academy ดิฉันนางสาวจันทรัตน์แก้วสมบูรณ์ค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินงานในวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในวันนี้นะคะ ขอสรุปความเป็นมาของโครงการ Thailand Village Academy ให้ทุกท่านได้รับฟังพร้อมกันอีกครั้งนะคะ โครงการ Thailand Village Academy ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในการพัฒนายกระดับ ยี่สิบสอง ชุมชน วัฒนธรรมทั่วประเทศค่ะ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนสำหรับเยาวชน โดยได้มีการจัดทำโปรแกรมกิจกรรมเรียนรู้ครอบคลุมทุกมิติค่ะ สำ- เอ่อ ทั้งวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อเชิญชวนให้เยาวชนนักศึกษาได้ออกไปเรียนรู้นอกห้องรั้วมหาวิทยาลัย ลองใช้ชีวิตในชนบท ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวบ้านท้องถิ่น สัมผัสวัฒนธรรมที่แตกต่างจากวิถีเมือง ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าหาไม่ได้ในจากห้องเรียนค่ะ การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากสถาบันการศึกษา รวมทั้งกลุ่มบริษัททัวร์และแพลตฟอร์มท่องเที่ยวชุมชน ที่จะมาร่วมกันขยายผลต่อยอดให้กับชุมชนท่องเที่ยววัฒนธรรมในโครงการ Thailand Village Academy ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้พัฒนาไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนสำหรับเยาวชน ความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะจากทุกฝ่ายจะช่วยสืบสานรักษาและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมในชุมชน ช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้รากเหง้าของท้องถิ่น ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมทุนทางวัฒนธรรมให้ดำรงอยู่และต่อยอดพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนค่ะ และในช่วงเวลานี้ค่ะ ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนามข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้นอกห้องเรียนในพื้นที่ชุมชนของโครงการ Thailand Village Academy ในครั้งนี้ โดยได้รับความร่วมมือระหว่าง กรมการส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม เรียนเชิญคุณชายนครชัย อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมขึ้นสู่เวทีค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และในลำดับต่อไปค่ะ เรียนเชิญ ดรธนากร ทองประยูร คณบดีวิทยาลัยนานาชาติเพื่อศึกษาความยั่งยืน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ เรียนเชิญ ดรนิภาวาน ธิราวัฒน์ ผู้แทนคณบดีวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรภาสพงศ์ศรีพิจารณ์ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เรียนเชิญรองศาสตราจารย์สุวรรณีเดชวรชัย คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เรียนเชิญรองศาสตราจารย์วิโรจน์นาคชาตรี คณบดีคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอาแวมาแส คณบดีคณะพัฒนาสังคมและยุทธศาสตร์การบริหาร สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรไพบูลย์ มนพานทอง รักษาการคณบดีคณะการจัดการการท่องเที่ยว สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ เรียนเชิญอาจารย์เจิมสุดามานะกุล คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เรียนเชิญคุณบดินทร์เหลืองไตรรัตน์ ผู้ร่วมก่อตั้งแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท มายคันทรีคลาสรูม ดอท คอม ค่ะ เรียนเชิญคุณทชากรปัญญาพุทธภูมิ ผู้บริหารบริษัทโซแฮปปี้จำกัดค่ะ เรียนเชิญคุณณัฐพงษ์ไพบูลย์ ผู้แทนกรรมการบริษัทอุดชีจำกัดค่ะ เรียนเชิญคุณภูนศรีนิ่มภูลสวัสดิ์ ผู้บริหารบริษัท Friday Trip จำกัดค่ะ เรียนเชิญคุณออนธีรารัตนทายะ ผู้แทนกรรมการบริษัทโรโคอะไรจำกัดค่ะ และเรียนเชิญคุณศิลปานมั่นธนกิจ ผู้บริหารบริษัท Positive Group วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดค่ะ เมื่อทุกท่านขึ้นสู่เวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลานะคะที่เราทุกท่านนะคะจะร่วม ลงเซ็น ลงนามนะคะ ข้อตกลงนะคะ ความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู นะคะ สนับสนุนของโครงการ Thailand Village Academy พร้อมกันค่ะ เชิญทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งนะคะ และในลำดับต่อไปก่อนที่จะมีการถ่ายภาพพร้อมกันค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ประจำที่นั่งของตัวเองสักครู่ค่ะ ซึ่งในความร่วมมือในวันนี้นะคะ จาก สิบห้า หน่วยงานค่ะ เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวที่เราจะได้มีความร่วมมือแบบนี้นะคะ ที่ได้เกิดขึ้นในในวันนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากๆเลยกับนักศึกษาที่จะได้ร่วมกันนะคะ ในการสัมผัสชุมชนนะคะ ในอนาคตต่อไปค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านขึ้นสู่เวทีอีกครั้งในการถ่ายภาพพร้อมกันพร้อมกับแฟ้ม เอ็ม โอ ยู นะคะ เรียนเชิญคุณชัยนครชัยค่ะ ค่ะ เรียนเชิญดรธนากรทองประยูรค่ะ ทุกท่านจะอยู่ในตำแหน่งเดิมกับที่เราได้ร่วมเซ็น เอ็ม โอ ยู เมื่อสักครู่นี้นะคะ เรียนเชิญดรนิภาวรรณทิ ราวัฒน์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภาสพงศ์ศรีพิจารณ์ค่ะ ตำแหน่งเดิมเลยค่ะ เรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งนะคะ บนเวทีค่ะ เรียนเชิญทุกท่านเปิดแฟ้มด้วยนะคะ ทุกคนพร้อมนะคะ ทุกกล้องพร้อมนะคะ ทุกท่านพร้อมนะคะ อ่าขอกล้องอื่นๆอีกค่ะ กล้องไหนอีกไหมคะ ขอให้ทุกท่านยืนประจำที่สักครู่นะคะ ขอให้ทีมงานเก็บแฟ้มแล้วขอถ่ายภาพหมู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกกล้องพร้อมนะคะ เรียบร้อยไหมคะ มีกล้องไหนอีกไหมคะ ถ้าทุกกล้องเสร็จแล้ว รบกวนนั่งให้ทีค่ะ จะได้ทราบว่าทุกทุกกล้องทุกกล้องครบแล้วนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ ขอให้ทุกท่านลงจากเวทีนะคะ แล้วก็ขอเชิญคุณชายนครชัยยังอยู่บนเวทีสักครู่นะคะ และในลำดับต่อไปนะคะ จะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ รับมอบของที่ระลึกจากคุณชายนครชัย อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ลำดับแรกค่ะ เรียนเชิญดรธนากรทองประยูรค่ะ คณบดีวิทยาลัยนานาชาติเพื่อศึกษาความยั่งยืนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เรียนเชิญ ดรนิภาวรรณ ธิราวัฒน์ค่ะ ผู้แทนคณบดีวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรภาสพงศ์ศรีพิจารณ์ค่ะ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เรียนเชิญรองศาสตราจารย์ สุวรรณีเดชวรชัย คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ค่ะ เรียนเชิญรองศาสตราจารย์วิโรจน์นาคชาตรีค่ะ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อาแว มะแส คณบริหาร คณบดีคณะพัฒนาสังคมและยุทธศาสตร์การบริหาร สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไพฑูรย์ มนพันทองค่ะ รักษาการคณบดีคณะการจัดการการท่องเที่ยว สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ เรียนเชิญอาจารย์เจิมสุดา มานะกุลค่ะ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เรียนเชิญคุณบดินทร์เหลืองไตรรัตน์ค่ะ ผู้ร่วมก่อตั้งแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท มายคันทรีคลาสรูม ดอท คอม ค่ะ เรียนเชิญคุณทชากรปัญญาพุทธภูมิ ผู้บริหารบริษัทโซแฮปปี้จำกัดค่ะ เรียนเชิญคุณณัฐพงษ์ไพบูลย์ ผู้แทนกรรมการบริษัทอูดาชีจำกัดค่ะ เรียนเชิญคุณพูนศรีนิ่มพูนสวัสดิ์ ผู้บริหารบริษัท Friday Trip จำกัดค่ะ เรียนเชิญคุณออนธิรารัตนทายะ ผู้แทนกรรมการบริษัทโลคอลไลท์จำกัดค่ะ และเรียนเชิญคุณศิลปานมั่นธนกิจ ผู้บริหารบริษัท Positive Group วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณชัยนครชัย อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมอีกครั้งนะคะ และในช่วงเวลานี้ค่ะ พิธีลงนามก็ได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันจันทรัตน์แก้วสมบูรณ์ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน และในวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ